สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทสนุ๊กคาร์เสียงอีสานคนเก่าคนเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะมื้อนี้แคทคัดรถสวยๆงามๆมาให้ลูกค้าเบิ่งเลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งสวยๆแบบนี้เลย เป็น Toyota Fortuner 2.4V สวยๆขับ2นะคะ เป็นรถปี 18เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นรถปี 18นะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 949,000 บาทเนาะค่ะสวยๆแบบนี้เลย ไมล์อยู่ที่180,000เท่านั้นนะคะ180,000นี่บ่แม่น180,000นะคะลูกค้าเนาะ108,000เด้อจ้ะเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาเบิ่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะอ่ะด้านหน้านะคะลูกค้าเป็นกระจังโครเมียมแท้จากโรงงานเลยสวยๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะบ่มีหักบ่มีงอใดๆทั้งสิ้นเด้อจ้ะเฮาก็มาเบิ่งนะคะ ไฟด้านหน้าเนาะมึงค่ะอุ้ยไฟงามแฮงอีหลีเด้อค่ะ ลูกค้าเนาะมึงค่ะบ่มีแตกบ่มีคราบเหลือง เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆงามๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกมีไฟตัดหมอกพร้อมเด้อค่ะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้างามแฮงอีหลีเนาะสีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะต่อมานะคะ แคทกสิพามาเบิ่งยางก่อนกันก่อนเลยเนาะยางนะคะล้อแม็กก็สวยๆนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นยางขอบ 18เด้อค่ะสวยๆเลย นี่ขอบแม็กขอบ 18นี่งามๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะดำดำดำเลยเบิ่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะกสิพามาเบิ่งซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าเนาะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นเด้อค่ะ เป็นเดิมๆเลยซุ้มล้อนะคะ เป็นเดิมๆเลยแบบเดิมๆอะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเนาะยางกะเบิ่งค่ะ เงาๆงามๆเนาะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้า Fortuner ตัวนี้เนาะเบิ่งค่ะ อ่ะ แล้วก็มีบันไดเหยียบนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบเลยนะคะก็สิมีฮอยเกิบในนิดนึงเด้อลูกค้าบ่ต้องห่วงเซลแคทเซ็ตให้แน่นอนนะคะเบิ่งค่ะ บันไดลูกค้า บันไดเดิมสมบูรณ์แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เหยียบขึ้นรถบ่หลุลงเด้อแน่นๆเลย และการเป็นกระจกเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเด้อค่ะลูกค้าเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยว นี่เจ้าไฟเลี้ยวติดอยู่กระจกเด้อค่ะเด้อสวยๆเงาๆงามๆเลยนะคะ กระจก ต่อไปนะคะเราก็มาเบิ่งอ่ะเบ้าจับประตูเนาะค่ะ ลูกค้าก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นกระจกนะคะเบิ่งเลย กระจกเดิมแท้นะคะ ลูกค้าเนาะยังมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ ลูกค้ากระจกเดิมๆเลย แคทกะสิพามาเบิ่งห้อง อ๋อ ห้องเครื่องพะนะ ขออภัยนะคะ แคทกะสิพามาเบิ่งภายใน โอ้ย เซลล์กะเลยเนาะ ภายในนะคะเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นด้ายนะคะ ลูกค้าเนาะ กะบ่ขาดเด้อค่ะ เบิ่งกันไปช้าๆเลยนะคะ เบาะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะคะ เบาะบ่มีคราบเหลืองเด้อจ้าลูกค้าเนาะ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า งามแฮงอีหลี ผู้ใดกำลังมองหารถเนาะ มาเลยมาเลย มาเอาไปเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ มาซี้เอาเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเนาะ สามารถปรับเปลี่ยนลูกเล่นได้นะคะ เบิ่งค่ะ นี่ สามารถกดรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ พวงมาลัยนะคะกะบ่ขาดบ่มีคราบเหลือง พวงมาลัยเดิมๆเนาะ บ่มีฮอยบอบช้ำอีหยังเด้อค่ะ นี่เลยสวยๆเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ กะสิให้เบิ่งเลขไมล์แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ หน้าจอขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรือนไมล์งามแฮงอีหลีเนาะค่ะ เบิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่เด้อ เดี๋ยวสิสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สตาร์ทรถนะคะ กะกดปุ่มข้างๆลูกค้า เป็นกดปุ่มนี่นะคะ อยู่ที่ 180,000 ที่เซลล์บอก บ่แม่น 180,000 นะคะ 108,000 เลขงามอีหลีค่ะ ข้างหลัง 777 เลย สวยๆนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย ห้องเครื่องกะเงียบๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เครื่องกะเงียบๆเลยนะคะ นี่จ้ะ คอนโซลข้างเทิงนี่กะบ่บอบช้ำเด้อลูกค้า เบิ่งเลย งามๆ มีตัวบอกเวลา เบิ่งค่ะ ช่องแอร์กะเดิมนะคะ ลูกค้าเนาะ แสงกะสิเข้าแน่นิดนึงเนาะ ก็ต้องขออภัยเนาะค่ะ ถ้าลูกค้าอยากมาเบิ่งรถจริงนะคะ มาเบิ่งได้ที่สนุ๊กคาร์ร่มเกล้าเด้อ คอนโซลกลางนะคะ ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย มีหน้าจอนะคะ ลูกค้าเนาะ ออโต้ กดรับสายอิหยังได้หมดนะคะ นี่ค่ะ บัดนี้ได้เป็นแอร์ออโต้เด้อบัดนี้ มีเจ้ากดตัวนี้เด้อค่ะ กดแอร์ก็สิเพิ่มให้พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย เย็นแฮง เอา ขอปิดก่อนเด้อค่ะ ปิดออกไปเลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะ ลูกค้า ด้านหน้าก็มีแนววางแก้วน้ำสองแก้วนะคะ วางเป็นคู่เด้อค่ะ แก้วน้ำวางเป็นคู่เนาะ บ่เป็นขี้เด้อ เป็นคู่เด้อค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะลูกค้า หัวเกียร์ก็งามๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทุกอย่างนะคะ ดีไซน์สวยแฮงนะคะ สไตล์แบบว่า คนฮักรถเจ็ดที่นั่งแบบต้องปลื้มอะเนาะ โอ้ นี่ค่ะ มาเมืองขออนุญาตลงรถแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ มาค่ะ นี่ ตรงประตูนะคะกะสามารถกดกระจกขึ้นลง กดล็อก ปลดล็อก ได้หมดเด้อค่ะลูกค้าเนาะเฮ็ดได้หมดเลยเอาเมืองค่ะ มีแนววางแก้วน้ำโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเนาะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตฟังผีนะคะมึงบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เซลล์ก็สิลืมบอกนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าปรับขึ้นปรับลงเลื่อนนะเลื่อนหลังเอาเลย มาเมืองด้านหลังเนาะค่ะ นี่แนวจับนี่เบาจับประตูเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะมึงค่ะเบาะงามๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลย มึงค่ะ เส้นด้ายการเย็บของตะเข็บกะบ่มีขาดเด้อค่ะลูกค้าเนาะเส้นด้ายตะเข็บบงตะเข็บเบาะกะบ่มีขาดเด้อค่ะ อันนี้ก็สามารถดึงลงมาได้เด้อค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้ดึงลงมาได้ อันมุเจ้านี่ กดอันนี้ นี่เท่บ่ค่ะ ใส่แก้วน้ำได้อีกสองแก้วนะคะวางเป็นคู่เลยนะคะบ่ได้เป็นขี้เด้อ <laughs> นี่ค่ะเบาะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแคชเชียร์เลยนะคะรถงามแฮงอีหลีนะคะรถทางเฮาคุณภาพเกรด A แน่นอน100%การันตี warranty เลยนะคะมึงค่ะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ แนวเปิดนี่ก็เงาๆงามๆส่องกระจกได้เลยนะนี่สวยๆเลยนะคะลูกค้าเนาะเมืองค่ะสติกเกอร์ทุกอย่างเดิม หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนหมู่เจ้าว่าเมืองพ่อแม่พี่น้องเมืองค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยอ่ะมึงล้อหลังนะคะลูกค้าเนาะนู่นล้อหลังก็สวยๆงามๆเลยนะคะ หัวน็อตจุ่มล้อบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้คุณภาพเกรด A นะคะ ผู้ใดกำลังมองหาแคทก็อยากให้ลูกค้าได้รถดีๆ รถงามๆเนาะค่ะ เปรียบเสมือนรถป้ายแดงไปเลยนะคะของเฮานี่เมืองค่ะ ไฟท้ายรถของเจ้า Fortuner เครื่อง 2004 เนี่ยเจ้าเมืองอ้อไฟท้ายเงาๆงามๆนะคะบ่มีขาบ่แตกหักนะคะเมืองเลยสวยๆเนาะเมืองค่ะก่อนสิเปิด ข้างหลัง ให้เบิ่งเลยนะคะว่าสวยแฮงนะคะลูกค้าเนาะ ผู้ใดกำลังมองหา รถเจ็ดที่นั่งเอาไว้เที่ยวครอบครัว เอาไว้แคมปิ้ง เอาไว้ไปขึ้นเขาขึ้นหยังนะคะ ลูกค้าโทรมาหาแคทเลยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095 281 5139 นะคะ เซลล์แคทยินดีให้คำปรึกษานะคะ โทรมาเลยนะคะ มาคุยกันเนาะ มึงแล้วบ่โทรมาลูกค้าบ่ได้เด้อแคทสิบอกนะคะ มื้อเช้าก็กดเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็กด กดขึ้นนะคะ กดขึ้นน้องสิเป็นแบบว่า กดแล้วน้องสิปรับขึ้นเองเลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ นี่ แค่เฮากดนะคะ น้องก็สิเปิดขึ้นเองเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าด้านหลังเนาะมีคนนั่งเพิ่มอีก ลูกค้าก็เอาเบาะลงเด้อค่ะ เอาเบาะลงเนาะนั่งได้7คนนะคะ ถ้าลูกค้า บ่มีคนนั่งนะคะ หรือว่าไว้ใส่ของนะคะ ลูกค้าพับเบาะขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ เอาใส่ของเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าบ่ว่าจะเป็นสติกเกอร์บ่ว่าจะเป็นหยังติดตามเบาะนะคะ เดิมแท้แน่นอน 100%นะจ๊ะมึงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าเข้ามาเมืองหัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเด้อค่ะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเด้อค่ะ ถ้าลูกค้าอยากเมืองรถอีหลีเนาะก็มาหาแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกค้าลมเก่านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ ลูกค้ามาเมืองค่ะ หัวน็อตบ่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตเดิมบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เซลล์แคทการันตีวันลันตีเลยนะคะ ลูกค้าเนาะสภาพสวยๆแบบนี้อยากให้ลูกค้าได้ไปใส่เนาะ เมืองค่ะสวยๆเลย ผู้ใดกำลังมองหานะคะโทรหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ มาหาเซลล์แคท ที่สนุกค้าเนาะค่ะ บ่ผิดหวังแน่นอน100%นะคะสวยๆแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าสิปิดเนาะปิดข้างหลังนี่ ลูกค้าอยากรู้ว่ามันปิดจังไดเดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อค่ะ เซลล์แคทสิปิดให้เมืองนี่ค่ะ ลูกค้ากดนะคะ ลูกค้าเนาะ เพิ่นสิปิดเองของเพิ่นเลย เพราะว่าเพิ่นเป็น ระบบไฟฟ้าเนาะเมืองค่ะ ปิดเองเลยนะคะ นี่หรือเราสามารถไป ปิดเปิดอยู่ ด้านหน้าก็ได้นะคะเมืองค่ะ ว่าจะเป็นโลโก้ของ Fortuner นะคะก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ เงาเงางามงามๆแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์เพิ่นงามแฮงอีหลีนะคะเมืองค่ะ ไฟถ่ายไฟหน้าไฟท้ายไฟหน้ากับบ่แตกบ่มีคราบเหลืองเด้อค่ะลูกค้าเนาะอย่าง งามๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ อีกฝั่งหนึ่งกับหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ประตูนะคะโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะลูกค้าเนาะ มึงบ่บอบช้ำเลยฝั่งประตูก็เลยเนาะค่ะ นี่เบาะด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาเบิ่งเบาะใกล้ๆได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งค่ะบ่มีคราบเหลืองบ่บอบช้ำแน่นอน 100%นะคะ สักครู่นะคะ ลูกค้าเนาะนี่มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูกค้า อันฝั่งคนนั่งก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคือกันเด้อค่ะ ลูกค้าเนาะ นี่เบาะสวยๆมาเบิ่งไกลๆเลยเบาะสวยๆเดิมๆนะคะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะคะ คอนโซลนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่แสงก็สิเข้าแหน่นิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยนะคะ เบิ่งค่ะ อันนี้ไว้ใส่ของใส่เอกสารเนาะค่ะ อันนี้ก็เปิดได้นะคะ ไว้ใส่เล่มรถหรือเอกสารรถนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยสติกเกอร์เดิมแท้นะคะ โครงสร้างของรถนะคะโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แค่ก็อยากให้ลูกค้าได้รถงามๆไปเนาะค่ะ ผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะเจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เด้อค่ะลูกค้าเนาะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดคุยรายละเอียดกันกับเซลล์แคทเลยนะคะ ต่อมานะคะ แคทก็สิพาลูกค้ามาเบิ่งห้องเครื่องเด้อ มาจ้าบัดนี้เนาะเราสิมาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ก่อนสิมาเบิ่งห้องเครื่องเนาะแคทก็อยากให้เบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนเลยนะคะรถเจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบิ่งค่ะ อันนี้แค่เปิดประตูทุกด้านเลยนะคะ สวยๆสีเดิมสีเสมอเลยนะคะเบิ่งก่อนเลย ไปเลยค่ะบัดนี้เข้าในห้องเครื่องกันเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะห้องเครื่อง เจ้ามาเบิ่งห้องเครื่องบัดนี้ บ่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้าเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะมาเบิ่งห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบน้ำมันเด้อบ่มีคราบน้ำมันเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นการมาร์กทุกอย่างนะคะ เดิมแท้จากโรงงานแน่นอน 100%นะคะห้องเครื่องเดิมแท้เลยลูกค้าเนาะเบิ่ง เจ้าเมืองเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นท่อเป็นการมากนะคะ เดิมแท้เงาเงางามๆเลยนะคะ ทุกอย่างสวยๆหัวน็อตกับบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะพามาเมืองนะคะลูกค้าเนาะ ห้องเครื่องเมืองค่ะ เดิมๆเลยบ่มีคราบน้ำมันนะคะห้องเครื่องแห้งๆเด้อค่ะ ลูกค้า ห้องเครื่องแห้งๆเลย นี่จ้ะหัวน็อตบ่มีการแกะการไข ทุกอย่างเดิมเดิมๆ ห้องเครื่องก็แห้งๆนะคะ มาเมืองหัวน็อตนะคะ ลูกค้าเนาะบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็บ่มีการ หัวน็อตบ่ขยับอ่ะเว้าง่ายๆซะหัวน็อตก็บ่ขยับเนาะค่ะเมือง หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาบ่คดบ่งอนะคะ ลูกค้าเนาะเมืองค่ะ บ่คดบ่งอเลยนะคะ ลูกค้าอยากมาเมืองรถนะคะ มาหาเซลแคทได้ที่สนุกคาร์หล่มเก่าเด้อค่ะ ถ้าลูกค้าเนาะกังวลใจนะคะพาสร้างพาหยังมาเมืองได้เลยนะคะ ตรวจสอบเครื่องได้เลยนะคะ ของเฮารถเดิมๆเดิมแท้เลยนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะบ่มีรถจมน้ำเค็มหรือว่าส้นหนักมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเนาะแคทการันตีว่าการันตีเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นสติกเกอร์ฝากระโปรงกับสติกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เจ้ามาเมืองนะคะฝากระโปรงเดิมแห้งนะคะ เดิมคักเดิมแน่เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนพร้อมนะคะ แผ่นกันความร้อนบ่ขาดเด้อค่ะลูกค้าเนาะแผ่นกันความร้อนบ่ขาดห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆผู้ใดสนใจนะคะ แคทกะ มีไฟแนนซ์แลนเซ็นเอกสารให้ลูกค้าเด้อค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานบ่ว่าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศเลย แคทมีไฟแนนซ์แลนเซ็นเอกสาร ฮอดหน้าบ้านหน้าซองลูกค้าเนาะถ้าลูกค้าอยากได้รถนะคะ แล้วก็บ่สะดวกมารับรถเองนะคะ แคทกะมีรถสไลด์ไปส่งรถ รถงามๆรถถึกใจลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทางร้านนะคะก็เปิดรับจองออนไลน์แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าถูกใจเนาะอยากล็อกรถไว้ก็ ทักหาเซลแคทแล้วก็โอนเงินจองมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามีจองออนไลน์นะคะ ทางเซลล์ก็สิได้ล็อกรถไว้ให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากมาเมืองรถนะคะ ลูกค้าเนาะอยากมาเมืองรถก็มาเมืองได้ที่สนุกค้าหล่มเก่านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีหล่มเก่าเนาะค่ะ มาลองเมืองห้องเครื่องมาลองเมืองหัวน็อตเอียงได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้ามาลองขับได้เลยนะคะ อันนี้ยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้ามาลองขับลองจับลองบ่ายเมืองก่อนกันก่อนเลยเนาะ จังใดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะแคทกะฝาก รถเจ้า Fortuner สวยๆแบบนี้นะคะ เครื่อง 2004 เนาะขับ2สวยๆเลยนะคะ ปี 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่ 180,000 นะคะบ่แม่น180,000นะคะ ลูกค้า108,000นะคะ จังไหนนะคะ แคทก็ฝากในเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหารถนะคะ ถ้าว่าแคทผิดพลาดประการใดเนาะค่ะก็ต้องขออภัยลูกค้าณที่นี้เลยนะเพราะว่าสิเว้าผิดหรือว่าจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย ทุกผู้ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะจั่งใดมื้อนี้นะคะ แคทก็ อยากฝากพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะ แต่ว่านะคะลูกค้ากะก่อนสิไปเนาะออกได้ทุกอาชีพนะคะรถออกได้ทุกอาชีพนะคะขอให้ลูกค้ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนเนาะจั่งใดมื้อนี้นะคะเซลล์แคทก็พารถงามๆมาให้ลูกค้าเบิ่งแล้วมื้อนี้นะคะก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ